อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ รายการเพื่อสันติชนเสนอเรื่องปาฏิหาริย์นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในอัลกุรอานตอนที่สองนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีให้เป็นนบีทั้งที่อ่านเขียนหนังสือไม่ได้ อัลกุรอานสุเราะห์อัลอาราฟบทที่เจ็ดอายะห์ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดความว่า คือบรรดาผู้ปฏิบัติตามรอซูลหมายถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้เป็นนบีที่เขียนอ่านหนังสือไม่ออกที่พวกเขาหมายถึงพวกยะฮูดีและนัสรอนีได้พบชื่อและลักษณะของท่านนบีถูกจารึกอยู่ในคัมภีร์ของพวกเขาทั้งในเตารอตและอินญีลว่า เป็นผู้ที่จะอุบัติขึ้นเป็นนบีและรอซูลคนสุดท้าย พบถูกจารึกไว้ณที่พวกเขาทั้งใน อัลเตารอตและในอัลอินญีล โดยที่เขาคือนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะใช้พวกเขาให้กระทำในสิ่งที่ชอบและห้ามพวกเขามิให้กระทำในสิ่งที่ไม่ชอบ และจะอนุมัติให้แก่พวกเขาซึ่งสิ่งดีๆทั้งหลายและจะให้เป็นที่ต้องห้ามแก่พวกเขาซึ่งสิ่งที่เลวๆทั้งหลาย และจะปลดเปลื้อง ออกจากพวกเขาที่ เอ่อที่เป็นภาระหนักของพวกเขาและห่วงคอคำว่าภาระหนักและห่วงคอนั้นเป็นคำเปรียบเทียบซึ่งหมายถึงบัญญัติศาสนาที่กำหนดให้พวกเขาปฏิบัติในสิ่งที่ยากลำบากแก่พวกเขาเช่น ให้ฆ่าตัวเองเป็นตาบัตและการชดใช้ชีวิตด้วยชีวิตกล่าวคือ ถ้าฆ่าคนอื่นจะด้วยเจตนาหรือผิดพลาดก็ตามจะต้องถูกฆ่าให้ตายตามกันโดยไม่มีการรับค่าทำขวัญใดๆทั้งสิ้นและอื่นๆอีก ที่ปรากฏอยู่บนพวกเขาดังนั้นบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่อเขาและให้ความสำคัญแก่เขา และช่วยเหลือเขา และปฏิบัติตามแสงสว่างหมายถึงอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาแก่ เขาแล้วไซ เช่นนั้นแหละคือบรรดาผู้ที่สำเร็จ รับวะฮีครั้งแรกที่ถ้ำฮิเราะภูเขาญะบัลนูรนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จะปลีกตัวไปแสวงหาความสงบตามลำพังอยู่ในถ้ำชื่อฮิเราะเป็นภูเขาเตี้ยๆชื่อยาบันนูร อยู่นอกเมืองมักกะฮ์ทั้งนี้เพื่อใช้เวลาตรึกตรองถึงความจริงแห่งชีวิตจนกระทั่งคืนหนึ่งในคืนไลลาตุลกอดัร ในเดือนรอมฎอนขณะที่นั่งสงบจิตใจอยู่นั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้ให้มลาอิกะฮ์ยิบรีลนำวจนะของพระองค์มาให้แก่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในตอนที่มลาอิกะฮ์ไปหานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำให้นบีมุฮัมมัดรู้สึกว่าตัวเองถูกใครสักคนซึ่งมองไม่เห็นมากอดรัดตัวท่านไว้แน่น และสั่งท่านว่าจงอ่าน แต่ท่านปฏิเสธแปลว่าท่านอ่านไม่เป็น และไม่รู้จะอ่านอะไร ดังนั้นยิบรีลจึงได้สั่งให้ท่านอ่านวจนะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เรียกว่ากุรอานแค่ห้าอายะห์ หรือโองการ มีดังนี้ อัลกุรอานสุเราะห์อัลอาลักบทที่เก้าสิบหกอายะห์ที่หนึ่งความว่า จงอ่านด้วยพระนามแห่งพระเจ้าของเจ้าผู้ทรงบังเกิด อายะห์ที่สองความว่า ทรงบังเกิดมนุษย์จากก้อนเลือด อายะห์ที่สามความว่าจงอ่านเถิด และพระเจ้าของเจ้านั้นผู้ทรงใจบุญยิ่ง อายะห์ที่สี่ความว่า ผู้ทรงสอนการใช้ปากกา อายะห์ที่ห้าความว่า ผู้ทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้ ตั้งแต่อายะห์ที่หนึ่งถึงอายะห์ที่ห้าเป็นอายะห์ ของอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาเป็นครั้งแรก ขณะที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลบเข้าไปอยู่ในถ้ำเพื่อหลีกเลี่ยงการบูชาเจวิตของผู้คนในขณะนั้นและเพื่อแสวงหาสัจธรรม ในการค้นหาพระเจ้าที่แท้จริงห้าอายะห์ของอัลกุรอานที่ถูกประทานลงมาเป็นครั้งแรกนี้ นับได้ว่าเป็นความเมตตาและความโปรดปรานครั้งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานให้แก่ปวงเบา เป็นการเตือนให้ตระหนักว่ามนุษย์ถูกบังเกิดมาจากก้อนเลือด และด้วยการให้เกียรติทรงสอนมนุษย์ในสิ่งที่เขาไม่รู้และให้วิชาความรู้แก่เขาซึ่งเป็นปมเด่นที่มนุษย์มีเหนือมาลาอิกะห์นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอ่านตามและทบทวนจนจำได้แล้ว ยิบรีลจึงจากไป ประสบการณ์ครั้งนี้สร้างความตกใจให้แก่นบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นอย่างมาก ท่านรีบออกจากถ้ำกลับไปบ้านอย่างเร่งรีบและเล่าเรื่องทั้งหมดให้นางคอดียะห์ฟังด้วยอาการหนาวสั่น นางจึงได้ปลอบท่านและนำเอาผ้าห่มมาห่มให้ท่าน หลังจากที่ท่านรู้สึกสบายตัวแล้วนางคอดียะห์ได้พานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปหาลุงของนางชื่อ วารอกอฮ์ บุตรนาฟัน ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้เรื่องคัมภีร์โบราณและลุงของนางคอดียะห์ได้บอกว่า นั่นคือสัญญาณแห่งการเป็นนบีของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้ประกาศตักเตือนมนุษย์ อัลกุรอานสุเราะห์อัลมุดดัสซิรบทที่เจ็ดสิบสี่อายะที่หนึ่ง ความว่า โอ้ผู้ห่มกายอยู่เอ๋ย อายะที่สองความว่า จงลุกขึ้นและประกาศตักเตือนผู้ห่มกายหมายถึงนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่กำลังนอนห่มกายอยู่ จงลุกขึ้นจากการนอนพักผ่อน ด้วยความตั้งใจและประกาศให้ และประกาศตักเตือนแก่มนุษย์ให้รำลึกถึงการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หากพวกเขายังไม่ศรัทธา อายะที่สามความว่า และแต่ พระเจ้าของเจ้าจงให้ความเกรียงไกรต่อพระองค์ อายะที่สี่ความว่า และเสื้อผ้าของเจ้าจงทำให้สะอาด อายะที่ห้าความว่า และสิ่งสกปรกก็จง หลบหลีกให้ห่างเสีย อายะที่หกความว่า และอย่าทำคุณเพื่อหวังการตอบแทนอันมากมาย อายะที่เจ็ดความว่า และเพื่อพระเจ้าของเจ้าเท่านั้นจงอดทน คือจงให้ความเกรียงไกรและความยิ่งใหญ่แก่พระเจ้าของเจ้าเถิด จงให้ความมีเกียรติ ความบริสุทธิ์แด่พระองค์เพราะไม่มีผู้ใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอีกแล้ว และจงทำเสื้อผ้าของเจ้าให้สะอาดจากสิ่งสกปรกทั้งหลาย เพราะมุมินนั้นจะต้องเป็นคนสะอาดเป็นคนดี เนื่องจากพวกมุสลิกีนนั้นไม่ชอบความสะอาดอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงใช้ให้ทำความสะอาดทั้งร่างกายและเสื้อผ้า ที่สวมใส่อยู่ และสิ่งสกปรก ที่ให้หลบหลีกนั้นหมายถึงจงปลีกตัวให้ห่างจากการเคารพ สักการะรูปปั้นต่างๆและอย่าเข้าใกล้สิ่งสกปรกเหล่านั้น และเจ้าอย่าล้ำเลิกต่อพระเจ้าของเจ้าเพราะการจงรักภักดีของเจ้า และอย่าได้ขอสิ่งตอบแทนในการเผยแผ่ศาสนาของเจ้า หรืออย่าล้ำเลิกในสิ่งที่เจ้า ได้ให้แก่ผู้อื่นเป็นการทวงบุญคุณ เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นการขัดกับมารยาทอันดีงามและอดทนต่อทุกสิ่งที่เจ้าเผชิญในการเผยแผ่สัจธรรมเพื่อพระเจ้าของเจ้า แต่ พระองค์เดียวเท่านั้น หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็ได้รับอายะห์อัลกุรอานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านทางยิบรีล ให้ออกสั่งสอนผู้คนให้หันมาเคารพสักการะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นพระเจ้าแต่เพียงองค์เดียว และปฏิบัติตามคำบัญชาของพระองค์มิฉะนั้นแล้วจะต้องได้รับโทษในชีวิตหลังความตาย การเผยแผ่คำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในตอนแรกดำเนินไปอย่างลับๆในหมู่เครือญาติใกล้ชิด แต่ถึงกระนั้นนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังถูกญาติผู้ใหญ่และหัวหน้าชาวเมืองมักกะฮ์ต่อต้านด้วยวิธีการต่างๆนานา และทวีความรุนแรงยิ่งขึ้นเมื่อท่านได้รับคำบัญชาให้ประกาศคำสอนอย่างเปิดเผย แต่เนื่องจากท่านได้รับความคุ้มครองดูแลจากอบูตอลิบลุงของท่านจึงไม่มีใครกล้าที่จะคิดทำร้ายท่าน แต่คนยากจนหรือคนอ่อนแอที่หันมาเข้ารับอิสลาม คนเหล่านี้ถูกกดขี่ข่มเหงอย่างหนักจนกระทั่งท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ต้องสั่งให้อพยพ หลบ ภัยไปที่เมืองอบิสซิเนีย ทวีปแอฟริกาก่อน โดยที่ท่านยังคงมุ่งมั่นและเผยแผ่คำสอนแห่งอิสลามในมักกะฮ์อยู่ต่อไป ในที่สุดหัวหน้าชาวมักกะฮ์ก็หันมา ใช้วิธีคว่ำบาตรไม่คบค้าสมาคมกับสมาชิกในครอบครัวของท่านนบีเป็นเวลานับปี ในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ยากลำบากนี้เองที่นางคอดียะห์ภรรยาคู่ชีวิตของท่านต้องเสียชีวิตลง หลังจากนั้นไม่นานอบูตอลิบลุงของท่านก็เสียชีวิตตามไปอีก นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้รับวะฮีให้เป็นรอซูลของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานซูเราะห์อัลฟัจร์บทที่สี่สิบแปดอายะห์ที่ยี่สิบเก้าความว่า มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และบรรดาผู้ที่อยู่ร่วมกับเขาเป็นผู้เข้มแข็งกล้าหาญต่อพวกปฏิเสธศรัทธา เป็นผู้เมตตาสงสารระหว่างพวกเขาเอง เจ้าจะเห็นพวกเขาเป็นผู้รุกัว ผู้สุญูด โดยแสวงหาคุณความดีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและความโปรดปรานของพระองค์ เครื่องหมายของพวกเขาอยู่บนใบหน้าของพวกเขาเนื่องจาก ร่องรอยแห่งการสุญูด นั่นคืออุปมาของพวกเขาที่มีอยู่ในอัตเตารอต และอุปนาของพวกเขาที่อยู่ในอัลอินญีล ประหนึ่งเมล็ดพืชที่งอกหน่อหรือกิ่งก้านของมันออกมา แล้วที่พระองค์ จะก่อความโกรธแค้นแก่พวกปฏิเสธศรัทธา เพราะพวกเขา มุสลิมีน และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญชา ทรงสัญญาบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลายในหมู่พวกเขาว่า จะได้รับการอภัยโทษและรางวัลอันยิ่งใหญ่หลวง มุฮัมมัดเป็นรอซูลของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริง และบรรดาซอฮาบะห์ผู้ทรงคุณธรรมเป็นผู้แสดงออกซึ่งความเข้มแข็ง และแข็งกร้าวต่อผู้ที่ขัดแย้งต่อศาสนาของพวกเขา และมีความเมตตาสงสารต่อผู้ที่มีความคิดเห็นตรงกันในเรื่องศาสนา จะเห็นได้ว่า คนหนึ่งคนใดในหมู่พวกเขาไม่ชอบที่จะให้อวัยวะของพวกเขาหรือเสื้อผ้าเสื้อผ้าของพวกเขาไปกระทบกับอวัยวะอวัยวะหรือเสื้อผ้าของคนกาฟิร แต่ถ้ากับพี่น้องมุสลิมด้วยกันแล้ว เขาจะจับมือโอบกอดและแสดงออกซึ่งความรักใคร่นอกจากนี้แล้วจะเห็นพวกเขาก้มลงรุกัวและสุญูดในเวลาละหมาดของพวกเขา โดยหวังการตอบแทนด้วยสวนสวรรค์และความโปรดปรานจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เครื่องหมายแห่งการอีมาน และความบริสุทธิ์ของพวกเขาปรากฏอยู่บนใบหน้าของพวกเขา อันเนื่องมาจากร่องรอยแห่งการสุญูด เพราะในวันกิยามะห์นั้น พวกเขาจะถูกฟื้น คืนชีพ มาโดยมีใบหน้าและเท้ามีแสงเป็นประกาย อันเนื่องมาจากการอาบน้ำละหมาด คุณลักษณะดังกล่าวข้างต้นนั้นได้กล่าวไว้เป็นอุปมาในคัมภีร์อัตตอรอตและคัมภีร์ อัลอินญีล อัตตอฮักกล่าวว่า อุปมานี้เป็นที่ชัดแจ้งที่สุด เมล็ดพืช คือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นอ หรือกิ่งก้านนี้คือบรรดาสาวก ในตอนแรกมีจำนวนน้อยอ่อนแอ แล้วก็ได้เพิ่มขึ้นมากมายและแข็งแรง ทั้งนี้เพื่อที่จะก่อความโกรธแค้นให้แก่พวก กุฟาร์ อันเนื่องมาจากจำนวนและความเข้มแข็งของบรรดาสาวกของ สาวก และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสัญญาแก่บรรดาผู้ศรัทธาและบรรดาผู้กระทำความดีว่า พวกเขาจะได้รับการอภัยโทษอย่างสมบูรณ์ และรางวัลอันยิ่งใหญ่ อีกทั้งริสกีอันหลากหลายในสวนสวรรค์ สุเราะห์ อาลอิมรอนบทที่สามอายะที่หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ความว่า และมุฮัมมัดนั้นหาใช่อื่นใดไม่นอกจากเป็นรอซูลผู้หนึ่งเท่านั้น คือเป็นปุถุชนผู้หนึ่งที่ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรอซูล ซึ่งย่อมจะประสบกับความเจ็บป่วยและแก่ตาย ซึ่งบรรดารอซูลก่อนจากเขา ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว หากเขาตายไปหรือถูกฆ่าตายพวกเจ้าก็หันส้นเท้าของพวกเจ้ากลับกันนั้นหรือ คำว่าหันส้นเท้ากลับนั้นหมายถึง หันกลับไปสู่สภาพเดิม คือสภาพแห่งการเป็นกุฟาร์ และผู้ใดที่หันส้นเท้าทั้งสองของเขากลับแล้ว มันก็จะไม่ก่อให้เกิดอันตรายแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใดเลย คือการที่ผู้ใดกลับไปสู่สภาพ การเป็นกุฟาร์หาได้ก่อให้เกิดอันตรายแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่อย่างใด หากแต่เป็นอันตรายแก่ตัวเขาเองต่างหากแต่เขาไม่รู้ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงตอบแทน แก่ผู้กตัญญูทั้งหลาย สุเราะห์มุฮัมมัดบทที่สี่สิบเจ็ดอายะห์ที่สองความว่า ส่วนบรรดาผู้ศรัทธาและกระทำความดีทั้งหลาย และศรัทธาในสิ่งที่ถูกประทานแก่มุฮัมมัด และอัลกุรอานนั้นเป็นสัจธรรมมาจากพระเจ้าของพวกเขา และพระองค์จะทรงลบล้าง ความชั่วของพวกเขาให้ออกไปจากพวกเขา และจง และจะทรงปรับปรุงสภาพ ของเขาให้ดีขึ้น สุเราะห์อันนัจ บทที่ห้าสิบสามอายะห์ที่สามความว่า และเขาไม่ได้พูดตามอารมณ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยืนยันถึงการเป็นนบีของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นบ่าวและรอซูลของพระองค์ ทรงสาบานด้วยดวงดาวเมื่อมันคล้อยตกลงมาว่า มุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งเป็นลูกหลานของชาวกุเรชตั้งแต่เกิดมาจนกระทั่งมีอายุได้สี่สิบปี เขามิได้เป็นคนหลงผิดซึ่งพวกเขาก็รู้กันดี เขาไม่เคยมีความเชื่อมั่นที่ผิดๆที่จะพูดในสิ่งที่ผิดๆอายะห์ที่สี่ความว่า สิ่งที่เขาพูดนั้นไม่ใช่อื่นใด นอกจากเป็นวะฮีที่ถูกประทานลงมา อัลกุรอานเป็นวะฮีที่ถูกประทานลงมาให้แก่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้น สิ่งที่เขาพูดและเรียกร้องเชิญชวนและสิ่งที่เขาปฏิบัตินั้น เป็นวะฮีที่ถูกประทานลงมาให้แก่เขา สุเราะห์ซะบะห์บทที่สามสิบสี่อายะห์ที่ยี่สิบแปดความว่า และเรามิได้ส่งเจ้ามุฮัมมัดมาเพื่ออื่นใดเว้นแต่เป็นผู้แจ้งข่าวดีและเป็นผู้ตักเตือนแก่มนุษย์ทั้งหลาย เราได้ส่งเจ้ามาแก่มวลมนุษย์เพื่อตักเตือน เรื่องการลงโทษของเรา หากพวกเขาฝ่าฝืนและปฏิเสธ และแจ้งข่าวดีถึงการตอบแทนในผลงานที่ดี หากพวกเขาเชื่อฟังและศรัทธา แต่ว่าส่วนมากมนุษย์ไม่รู้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์